โปรเจคเตอร์ เอ็ม พี สามพัน ดูฟรีทีวีได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ละเอียดเลย ขั้นแรกให้เราไปโหลดแอป ทรู ไอ ดี ที วี จาก Google Play มาก่อนนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะฉายช่องฟรีทีวีเลยนะครับ ให้เรากดปุ่มโอเคทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปดูช่องทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะมีช่องให้เลือกมากมายเลยเห็นไหมครับ ทั้งช่อง สาม ช่องอะไรนะครับ มาครบเลยนะ ตัวนี้สามารถดูได้หมดเลยนะครับ แค่นี้เราก็สามารถดูฟรีทีวีได้ทุกช่องแล้วนะครับ ลื่นๆเลย นอกจากนี้ให้เราเลือกเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ เราจะเข้าไปที่หน้าของ True ไอ ดี ที วี นะครับ ที่เป็นหน้าแอปนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกว่าดูทีวีสด แล้วก็หรือว่าจะดูบอลพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับ สามารถดูได้หมดเลยนะ นี่เราสามารถดูซีรีส์ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะดูหนังเรื่องไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับ และใครที่สนใจโปรเจคเตอร์ที่ทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ไม่ว่าจะดูหนังดูฟังเพลงดูซีรีส์หรือว่าเข้าดูฟรีทีวีอย่างนี้นะครับ สามารถกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ